สวัสดีทุกคนนะพบกับซองบอกคำพาเที่ยวชาแนลสังกัลเชนเคยทุกคนคลิปนี้พาคลิปนี้จะพาทุกคนไปเบิิงบรรยากาศกาลีบุญพีไม้นะอยู่ที่เวียงจันทร์ถามว่าบุญพีไม้ย,ยี่เวียงจันทร์มีอย่างแฮบอกอกัมีทุกคนแต่เขาไม่ได้ไปทายมู้สึกว่ามันจะโปรแมนเลยนะเพิ่นแฮรพระ พระสามองค์ประมาณนี้นาะพระครูบ้านครูมเมืองว่นสันจะเดี๋ยวเอาคำเห็นเพิ่นรีวิวแหละรู้สึกอบอุันเลยก็เลยโบ้ถ่ายเพิ่นก็เอาพระลงมาจากห่อ,อ,อ,อต่างๆอยู่วัดศรีสเกตฮันขึ้นลาชสลดเนาะแล้วก็สุกมาขี่มาเนาะตามสายทางมาฮอดวัดอินแปลงวัดองค์ตื้ันเนาะแล้วก็ทำการโขดส่งแล้วก็เอากลับ ประมาณนี้นะเนาะ,ะ,ะก็เลยไม่ได้ไปถ่ายตามออริจินอลก็ต้องไม่หล่มผ้าบาง,งเลยทุกคนเนาะแต่บอคำก็บอวางเนื่องจากการเดินทางมันยุงงน่งยากแน่นสองกับผี่พักต่างๆแต่ใชถ่า,ายบรรยากาศอยู่เวียงจันท์ทุกคนได้เบิ่งเนาะว่าการที่มุมพิม่ยยูเวียงจันทนี่คึกคืนบอติดตามไปน้วกันทุกคนเดี๋ยวพาไปเบิ่งสภาพรวมอยู่ที่ยูเวียงจันท์เนาะไป ที่ประตูไซเียงจันทน,นีคนคนลาวกับบุกไมาดัางเนาะสลายเป็นคนเวียดนามคนจีนคนต่างประเทศเนาะเขจะมาลินที่ประตูไซนี่เนี่ยสังเกตเบนแคนโฮนะตอนนี้เวลาประมาณาสามโมงครึ่ง แก่คนกับวบัยทุกคนไปคอยไปเบิเ้เหมือนกันบรรยากาศที่เวียงจันทร์ในช่วงปีไมลาวราเนาะอันนี้ไม่ตัวสวยของวันที่1ิบสามทุกคนเนาะ1ิบสามมือแรกมือสังขารลวงวันัสนเาสังขารลวง,ง,ลว,งวันเนาสังขารขึ้นลดล่างกันหน่อยนะคนออกไปตัางแข่ง,งทุกคนคนไปวังเวียงคนไป หลวงพระบางก็เลยเนาะเดียว,วคำครับนี่และวเบียดน้อยเลยทุกคนเอออันนี้ก็มาลินน้ำเพลินเอา้ามาก,ก็มาเดี๋ยวพาไปลเลาะเบ่งบรรยากาศอา่าที่เวียงจันทร์นะทุกคนเานะปีใหม่ที่เวียงจันทร์ถนนหนทางนี่มันโล่งเลยทุกคนเนาะโล่งแท้โล่งมา ถันเป็นวันธรรมดาเนี่ยป้าทเนาะย,ยหนารีเซน้ามัสเตอร์แบงจันนี่มันสิไปได้วะเนี่ยเนาะความแย่ความอยังไงะนะอันนี้ก็ตามทุกคนได้เห็นนี่แหละมสภาพเป็นยังไงเดี๋ยวเขาจะเลาะเส้น,นแคมของนะพาทุกคนไปเซเว่นน้ำกันเนาะว่ามีงานมีอย่างบอไปเบ่งน,น้ำกันทุกคนยังรถทัวเนาะมาแต่เกาหลีเก่าเลยเกาหลีเก่าใจ ที่จริงเพียงจังนมีซ่วงรถไฟซ่วงรถไฟอ่ะยังบเรียลทุกคนเขาก็ลิ่งกันอยู่ได้แต่นี่รถไฟมันแล้วแล้วเนาะคนก็เลยไปลงผ้าบางง่ายเห็นให้คนอยู่เวียงจันน้อยลงเรื่องลิ่บุญเปรียไม่อีกอย่างมันกับว่าเป็นออริจิน,ลนอลเนาะต้องไปลงผ้าบางพนดหละจึงมีการเฮวอมีการโลลาดมีการส่งผระบางมีการะ แอรสังขารขี่นกยุงขี่ตัวหมูตัวเสือใช่ไหมเนาะแล้วแต่ปีแล้วแต่เพ่นไล่ไปทั้งซะตลาดเซาสปิ้งมอลกับบมิคนนะเขาหาักปีใหม่ไปเลยตลาดเซาตลาดเอ่ยกันเลยนะห,หอคำกระแปลงเนชะสปิ้งมอลทุกคน บ่มีคนมีเอออย่างเนะาะเจ้าโปรตีนมาขายเครื่องเนาะคนตั้งแข่งกอกับบ้านกับเพอนเบิดประมาณนี้แหละแมนบอสบอแมนแมนแมนตีว่าฮะเดี๋ยวติดตามต้อกันทุนกคนเนานะไปเบิ่งเส้นแคมป์ของ,งกันมาชีนี้ความคืบคืนบอกเลยว่าจังไหนไปนี่นะทุกคนนะเพื่อนเ hey, ฮบังกี้ดีนะ ก็ให้ได้ว่าสีสะเกตนี้เนาะ,นะแล้วก็เลี้ยวขวานี่เนาะหน้าหอคำนี่ไปสู่วัดองค์ตื้อวัดอินแปงเนาะวาระเพิ่อนท่นใดความหมายฮะนะเอาตามที่จริงเขาเกิดมาเขายัางประเห็นเนี่นขอรัเพิ่นแแห่เนี่ยเพิ่นปั๊บขบ,บวนยังไม่บน่นเลยว่าเจ้าไดเนาะก็มีเ,เพิ่นเฮ็ดพิธีจบเจืออยู่ได้ การขายเครื่องขาย,ข,ายของยุนานวัตสึาเกียดเนีะเนี่ยคนลาวก็มาส่งพระมาอย่างต่างๆที่หอบพระแก้วเบือ้องเ,เดี๋ยวพาเจอไปทางวัดสีเมืองทุกคนจะมีคอลิดนน้ำบริเวณจางังดทีคือจริงทางวัดสีเมืองนี่โอ ท็อปแฟนไดุ้กคน,เ,นเรื่องของการลินน้ำลินไนนะจะมีแค่คนหลายบอลติดตาน,น้ำกันเดี๋ยวบอกคำพาไปเบิ่งนนี่กล่องหมอหมาหมัวสดทุกคนเนะตำคขวานี่ <c oughs> หมอหมาหมัวสดบิ๊กฮอสพิตอลเราบิ๊ก การขายเครื่องกายล้องทุกคนนี่แมนฮงหมอบมองส่วนในปัจจุบันเนะด้านหน้าก็เป็นหอหลักเมืองทุกคนหอหลักเมืองคือเบ,บาคบาว่าเลยเนาะอ,อยู่อัตปืออยู่ แข่งเี <pf unlikely> ่กก็จะมีแบบนี้เพื่อจะสร้างเป็นโมเดลเดียวกันแล้วเนาะคือห้องว่าการกับห้องว่าการกับแบบเดียวกันเลยเนาะเป็นประมาณนี้ว่าเป็นเอกลักษณ์ปไหนลทุกคนที่จริงห้องว่าการอาจจะอิงใส่แต่ละแข้งเนาะคืออยู่เวียดน้มอย่างนั่นเนาะเขาก็จะเหตุแบบว่าอยู่นี่มีจุดเด่นเรื่องของเพื่อนทรงแบบนี้เขาจะเห็นห้องว่ากาลเป็นทรงแบบนี้เนาะมีจุดเด่นแบบนี้เขาจะเห็ุเป็นแบบนี้สินะถือว่า ล้วเฮา,านี่นสแตนดานเนาะน,นี่มอเตมร์สีมังมนในปัจจุบันทุกคนแค่คุ้นกับโบลายเนะาะโบได้ขับคาหนาแน่นตามทุกคนได้เห็นนี่แหละแต่ซิวซิวทุกคนซิวซิวมันยากาศกันเลย <c oughs> ปกตินี่สีใครนี่ นับตั้งแต่ตัวนี้ไปนี่ป้าเท้อริดน้ำกันตะพื้นๆเนาะตั้งแต่วันที่เอหนึ่งพิรันเจ้าทวันที่สามไปแล้วเนาะ,ะแต่ตอนนี้เงียบเหงาทุกคนเนะหรือว่าท่าจัดปะทายบทจัดเนาาถ้าเป็นวันที 16, 17, ่สิบหกสิบเจ็ดแ็นพจิกไปไหนๆเนาะปกติสีเมืองสีใครเนาะริดทุกมื้อเนอะาะต่ปัจจุบันนี่กะคือเห็นในเรื่องเนาะบนม,มีการหดน้ำหดไหนอย่าง

เส้นแคมปคลองทุกคนเป็นจังไดนเส้นแคมปคลองนะีน่ก็แมนวัดธาตุขาวทุกคนวัดธาตุขาวก็ยังบ่อืบปนอยนะ่างเออกำลังก่อพระธาตุทรายอยู่นะกำลังเห็ดพระธาตุทรายอยู่ อันนี้กับก,กระทรวงสาธารณรัฐทุกคนกระทรวงสาธารณาสุขเนาะ Ministry of Health <heaven> ดุกคนตัวนี้อยู่ดอนจันทพะเลนเนาะใกล้ๆกันน,นี่แหละนะดอนจันทพะเลนเงินพักจันทสู โอ้บอกเลยว่าแบงจันเงียบเงาทุกคนเงียบเงาอะไรอาจจะเป็นย้อนคือบอ,อกคำม่อเลยเนาะเพิินไปต่างแข่งหลายเพราะสนสน,นอะอ่าไปรวงข้าบางไปวางเวียงหลายเห็นให้เวียงจันนี่ก็ตามสภาพที่ทุกคนได้เห็นเนาะบ่มเมียงอ่า หรือว่าติดตามเบอร์น้ำกันนะทุกคนนะวันที 16, น่สิบหกสิบเจ็ดนี่คนสีมารีนหลายบ่เนาะเนื่องจากคนกลับมาติตั้งแข่งได้คืนวันนั้จะบ่หลายเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์ต่อไปนีนอาทิตย์พักยงาหนะเนาะเขาก็เลยสิอยู่ต่างแข่งก่อนแล้วจึงสิ้นคอยทยอย,ยกันมาอ่าสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าท่านซะพอเข่าเบียบปกติอาเราด์สบายวันนี้เนาะะสักอีกสองคน,เ,นเริ่มเข่าเบียกนะนี่หลังหอคำนี่ทุกคนหลังหอคำ ที่พามเนี่ก็เป็นจุดลักของการลินน,น้ำเลยทุกคนแต่ก็บ่มีบ่มีคนลินน,ำน้ำเนาะเบี่ยงใจเมือนี้อุณหภูมิ40องศาทุกคนเบี่ยงใจเมือนี้นะอากาศฮอนเนาะเมียก็ยังบอกาาอทุกคนฮอนพูดนางรถน,น้ำกันนี่แหละ ก็เฉรียจักพาเพื่อนเลาะแล้วเนาะบ่ไหวเดี๋ยวจะเป็นลมก่อนย้อนแดดหนินี่กัวัดอา่ามีอย่างบนหีึเชียงยืินด้วยบนะนี้เนาะนะ่กับบ่มีอย่างทุกคนวัดเชียงยืนนะเงียบเงาเงียบเงาเลยลีสตาร์บัคนี่ก็เงียบเงาทุกคนบ่มีคนนั่งลิ้นนั่งหัวบนนะี้เนาะ สตาร์บัคเลียงจันอันนี้พวกกู้ภัยรีช็อตนี่ก็ประจำการหลายพื้นที่ทุกคนโหรีงง <c oughs> โกเลียงงง <c oughs> <c oughs> <c oughs> ยู่หน้ามันจันนี่ไม่ลิดน,น้อยนึงนี่เนาะ มีลิ่นน้อยหนึง่งวันเด็กพันวาลาแน่นยนะคนน้อยหนึง่งน้อยอิลีเนี่ยเป็นกระทรวงพระสงเจ้าอยู่นี่เนาะหน่อยอีหลีน,น,นา,วายวัจจันทร์ก็นเลย คนเกาหลีหรือคนคนเวียดนามหนอหนึงนะ่งงงงงเห็นว่าคนันยูไทยเนี่ยโอ้มามหาสงการทุกอคนเนาะข้าวมาบิกบ๊กฟิสติวัลเนาะเ <c oughs> <c oughs> อ้าเลี้ยวขวานเข้าไปดิ ตาทุกคนเห็นหรอบ่มีอย่างนเนาะจะเข้าเส้นกลางเมืองเมืองเลยเนาะมันมีอย่างบอ่อยไปนีถ้าเส้นกลางเมืองบ่งม,งมีก็เดี๋ยวจบข้าวทุกคนเนาะจบข่าวประเทศลาวจบข่าวจากเวียงจันทนระ์นี่ลิ่นน,ำน้ำเนาะกระป๋องก,กระแปกที่อะไรเนาะทีมงานพี่น้องลินนองอลิ่นนำ้นนำน้อยนึงนกระป๋องก,กระแปก สีคนก็นั่งเลยนะเออแบนี่แหละประเทศลาวนะประเทศเวียงจันทร์ นี่มันเส้นกลางเมืองทุกคนสิทธิ์ที่เป็นแห่กันคือบอคำวเ้าเลยแหละปีใหมลนน่ลาวนักบอลเวียงจันทร์ลาวนืวอเยอเวียนเชียนเชียนเซนี์ตัวปัจเจออยู่นี่เนาะฝรั่งกระถือเบียร์ถือน้ำยางรอนจนแห้งเบิดเนาะผมมีผมมีคนฮดเดนะคกคนใหม่ ยวดินสามคนอยู่นี่เนาะหมดน,น้ำอยู่นี่เป็นเซนโตรทุกคนวัดองค์ตื้อนะกงขวามือนี่วัดองค์ตื้อมหาพิหาร ตือวัดหายโศกปิดหน้าใช่กันทุกคนเลยวัดอกตือนะป่าโลลาดพุนเลยเนาะขายเครื่องขายของเลยเอันเดียวกันเลยนี่แหละบรรยากาศเช่นกลางเมืองเวียงจันทร์มีวัดมีไซต์ทุกคน กตทิเส้นี้นี่โอ้มันสีแห้งว่ทุกคนเนาะคนหลินน้ำลายนะอันนี้กับมีป้าป,ป่ายแต่ทุกคนเห็นเลยนะฮงแฮมฮิวตันเวียงจันทร์เเนี่ยอันนี้ก็เป็นบูทขายเครื่องอยังเพื่อนทุกคนเนาะบูทเบียร์อะไรน้ำาพ้กนี่ เกือบจะประกาศเปิดงานเรียบร้อยแล้วฉันเสนอปีท่องเที่ยวลาวก็ตามทุกคนได้เห็นหนี่แหละออ่าาเประมาณนี้ทุกคนเนาะอเก็บบูมีอย่างไรกรบับพาเบิ้งเบิ้งเสี่ยนลักแล้วเนาะมาเปาน็นจังไงอันอย่างชี้เพื่อความสัวทุกคนเนาะเขาจะพาเลี้ยวขวอยแบบหนึง่งลี้ยวเลี้ยวไส้แบบหนึง่งให้มันจบมันเสียนด้วยฉันเนาะ เลี้ยวซ้ายตัวนี้นี่มันเส้นกับเจ้จาห้องเส้นขึ้นสีหอมเนาะปกตินี่จองพื้นที่กันลินนี่เป็นสิบเซาล้านพุ่นเอ้เอศเซาหน้าบ้านลินอะ่ะติดน้ำพนะเนะปัจจุบันนี้เป็นยังไเนาะชะมีคนจองบอริเวณที่มีคนหลายบอ่อติดต่ากันทางหน้าบ้านเป็นท่าด,ดำท่าด,ดำ กดคนคนไลค์กดติดตามกดซับสไคร์นะเผืาาอ่อแล้วอาจะบอกนะเนี่สร้างความคิดไม่ๆหรือสมัครก็คุมซุป,ปเปอร์เตงนยังก็ได้นะ mm hmm. คลิปชว่วงนี้ก็สีไม่ได้ค่อยลงทุกคนนราเบิดช่วงปีใหม่เราก็ระติดโจโดละลงเป็นยานยานไปนะบ่๊วยทุกคนคาท่านค้นานี่ไล่ฮับกับวไลนี่นแจ้งมาบอกทุกคนกันเดี๋ยวสี่โมงว่าอ้าวจะไ่เห็นออนไลน์เลยเดี๋ยวนี้ที่เขาจะอุ้มแล้วบอสินะ อย่างเนทุกคนเดินเนาะตั้งแต่บอเขาได้ลงคลิปด้วยเสือค่าใช้จ่ายทุกคนเนะาะคือไปตั้งแข่งนี่ค่าที่พักกับมือหนึ่งสองแสนแล้วเนาะกินยูกูกบสองแสนละมือหนึ่งสามคาบนะกินพยัธิได้ขั้นไปกินไปกินเหล้าไปสาาเสว่นน้าในแห่งพี่ลึกเนาะน้ำมกูกน้ำมันอีกสรุปเบิดมือหนึ่งนี่ประมาณห้าสิบดอลลาร์ละอ่าแล้วฮขาไลคับเขามามือหนึ่งห้าดอลลาร์สามดอลลาร์ใช่ไหม 保卫保โรงแฮมลาวพลาซ่าทุกคนประจักงานบุเบีย์ไฮน,นิเกนทุกคนบุเบีย์ไฮนิกเกน ตามนี่เนาะต้องเป็นตอนค่ำทุกคนคนจะมาเบนะช่วงฮินดีเก้นนะพอมันห้อนเลยเป็นสีมายืนอยู่นี่เนาะตอนเช้านะโบวหวตอนเที่ยงนะี่นี่ปกติขเขาจะจองบูธกันจะหนีสีมันง่ายเนาะบูธหนึ่งสิบล้านชาวล้านเนาะนี่ก็มีเยอะนี่คนมาจองพื้นที่แต่ว่าโบเห็นคนมาลิดเดือ ก็ฮูไปเจนหนเท่เนาะเนี่ยสามคนกระตินน,นี่เนาะเนี่ยนี่ก็คูนึ่งนี่นะวนี้่ก็คูนึง่ง ไม่เวทีพร้อม่ได้คนเห็นปะจองบูจองเวทีกันลิ้นหน่อยได้ลิ้นน้ำอยู่นี่ไน้่เนาะแจกานสีหอมทุกคนเป็นห้องว่าเมียงเป็นห้องว่าเซ็นเตอร์พอยต์สีหอมเนาะกระปอนนี่แหละ ตาบทุกคนได้เห็นเนาะนี่จะบอกเหมือนลิ้นแล้วเนี่ยปิดคลิปกันเนาะอ้าวบายๆไว้บายยไปกันเด้อโมีอย่างทุกคนโอ้โหเนาะเอ้าประมาณทุกคนเนาะเดี๋ยวบอกคำก็ขอตัวเดินทางต่อกันเนื่องจากต่ซอกเซน้ำยู่นั่นอยู่นี่กันเนาะบางทีอพอรับกระหายคลายห้อนเลยเนาะ ไปทุกคนโซคดีไปไหม่นะแล้วพบอกัใหม่ในคลิปหน้าขอขอบใจทุกคน